เอามานวะหน้ากากเงินหน้าหลังหงสุดท้ายของนวะแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม นวะลายเสือออกแล้วนวะชนวนออกแล้วนวะหน้ากากเงินหน้าออกแล้ว เรามีนวะอะไรอีกอะ นวะหน้ากากเงิน นวะชนวนหน้ากาก นวะน่าจะออกน่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะ หนึ่งพันบาทพี่ลูกิจนะเล่นกันเพลงนะตอนนี้ลูกค้ารายการหน้ากากเงินหน้าหลังนะปลาหลักสองพันสองพันกว่าบาทเลยนะ เออรายการที่สิบเอ็ดเนาะหากันเยอะเลยเห็นตอนเนี้ย พันห้าสิบบาทครับพี่ธวัชไทย หลังละเหรียญนะ รายการที่สิบเอ็ดนะลูกค้ามาแล้วนะใครรอรายการนี้อยู่เนี่ย สวยๆเลยแต่ตอนนี้ราคาพันห้าสิบบาทเท่านั้นนะวันเดอร์พี่สุรเชษฐ์ด้วยนะสวัสดีครับ พันห้าสิบบาทครับ พันสองพี่ครูกิตนะเดี๋ยวพี่อัศวินเนี่ยนะ หก องค์กรหน้ากากเงินเนี่ยออกตองหกนะลูกค้าครับสำหรับหลังนี้เนี่ย อันนี้หกอีกแล้วนะ <laughs> ตองหกอีกไหม ห้าแล้วไม่ใช่แล้ว หกห้าสอง <laughs> ไม่เข้าใกล้เลย หกห้าสองนะเอาเลขสามหลักนะลูกค้าอันนี้อันนี้นะ หกห้าสองครับแม่ใช้ตองหกอีกแล้วไม่ตองนะ พันสองร้อยบาทพี่กลูกิจนะพี่พระเล่นสองพันนะสองพันกว่าบาทเลยแหละหน้ากากเงินหน้าหลังนะลูกค้ารายการนี้เนี่ยรายการสิบเอ็ดเนาะการแล่ๆเลยนวะองค์สุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะในลังเนี่ย สามสองหนึ่งวงคิงกันเลยเออ พันสองห้าสิบบาทพี่บูม พี่บอม พันสามพี่แบงค์นะ สวัสดีพี่กัปตันนั้นเลยนะพันสามห้าสิบพี่เรื่องของผมนะ พันสามห้าสิบพี่เรื่องของผมนะว่าหน้ากากเงินหน้าหลังรายการที่สิบเอ็ดลูกค้าเนี่ยเต็มคาราเบลเลยนะหน้าเนี่ยลงเนี่ย หน้ากากเงินเนี่ยนี่ครับสวยมากหกห้าสองมาเลยโคตรนะพันสามห้าสิบบาทไม่มีพันสี่ร้อยบาท พี่แบงค์แล้วปิดการประมูล หมดแล้วนะนะว่าบอกก่อนนะ นะว่าออกไวจัด พันสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่แบงค์ ปึ๊ดการมันก็พี่เอาไปใส่เวงพี่ไม่ข้ามสองพันนี่หวานเจาะอารมณ์เจี๊ยบเลยอืมเดี๋ยวพี่คิว amulet ด้วยนะปิดครับปิดครับปิดครับ ไป หวัดดีพี่สมีเนี่ยนะ พันห้าพี่ครูกิตก็พี่แบงค์ไม่ทัน พันห้าสิบไม่ทันนะพี่พี่ครูกิตครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ ขอบคุณครับเกือบไปเกือบไปเกือบไป